อ่ะช่วงนี้เป็นไงบ้างเต้ยทำมาถึงเออ
ช่วงนี้ ช่วงช่วงนี้ก็
ผลงานห่างหายไปจากหน้าจออยู่เหมือนกันนะเรา
ช่วงนี้ก็มึนๆครับผมเพิ่งกลับมา
เออ อืม
เพิ่งกลับมาจากอเมริกาครับผมเพิ่งบินกลับมาเมื่อคืนนี้เลยแล้วก็มาทำงานวันนี้ต่อครับผมแล้วก็ส่วนงานก็ต้องรอตอนนี้รอ
อ่า
on air มีอยู่สองเรื่อง
อืม
มีเรื่องปิ่นอนงค์ครับผมถ่ายจบไปแล้วเล่นกับน้องพรีมโอ้โทษครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นภาพยนตร์ครับหนังเรื่องพระร่วงตอนนี้น่าตอนนี้น่าจะโดนเลื่อนไปปีหน้าแล้วครับต้นปีหน้า
อืม หลักๆก็คือตอนนี้ผลงานที่รออะไรคือมีอยู่เรื่องเดียว
ใช่ครับแล้วก็มี YouTube YouTube เต้ยไว้ให้ครับ
อืม มีงานละครต่อเนื่องอยู่เรื่องต่อไหม
เอ่อมีงานละครมีตอนตอนนี้ก็ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งครับ
อ่ะ
ตอนตอนนี้ถ่ายอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่องเอ่อมือปราบมหาอุดครับผมเล่นกับพี่เกรทวรินทร์แล้วก็น้ำตาลพิจักขณาครับ
อืม แต่ล่าสุดที่ไปอเมริกามา LA มา
ใช่ครับไป
ทริปนี้ไปทำอะไรครับพี่เต้ยค่ะ
อ่าไปเที่ยวครับผมไปพักผ่อนอ่าไปเจอเพื่อนไปเจอญาติญาติที่ที่นิวยอร์กด้วยที่
อืม
LA ด้วย
ครั้งครั้งที่อะไรของการไปในนิวยอร์กไป แอล เอ
อ่าครั้งแรกครับครั้งแรกในชีวิตเลย
จริงครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงไม่น่าเชื่อว่าเต้ยจะเป็นครั้งแรกในชีวิตในการไป แอล เอ
เป็นครั้งแรกเลยครับเพราะว่าเราเองก็ไม่ได้เคยบินไปแบบไปนิวยอร์กไปไปไกลขนาดนี้ไปไปแต่แบบไปอังกฤษไปฝรั่งเศสมาแล้วอะไรเงี้ยแต่นี่เป็นครั้งแรกก็ได้ไปเจอแบบ ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ
อืมอืมอืม
มีแบบประสบการณ์ที่แบบอ่า เจอ homeless อย่างเงี้ยเจอ homeless แบบ
อืมอืม
ต่อหน้าต่อตาเลยนะขโมยเงินอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งวิ่งหนีแล้วก็ไปวิ่งจับแล้วก็มี โดนสายการบินยกเลิกด้วยครับ
เอาเหรอ
ใช่แล้วก็แล้วผม
อ่าเล่าสิครับเกิดเกิดอะไรขึ้นยังไม่ได้แต่กัน
โดนคือคือวันนั้นกำลังจะบินแล้วก็อยู่ดีๆสายการบินก็ส่งเมลเข้ามาว่าแบบเอออยู่ต้องเลื่อนไปอีกวันนะ
อืม
ซึ่งเขาส่งมาใกล้มากแล้วเราก็แบบเราก็ต้องคุยกับเขาว่าแบบเออ you หา choice ให้เราหน่อยได้ไหมเพราะว่าพรุ่งนี้เรามีแผนไปต่ออีกที่นึงอะไรแบบเนี้ยเขาก็เลยเลือก
อืม อ่า
choice ว่าต้องไปลงเมืองนี้นะแต่ผมจำชื่อเมืองไม่ได้คือต้องบินไปเมืองนี้ประมาณสองชั่วโมงแล้ว you ก็ต้องแบบไปหาที่พักเอาเอง แล้วก็ตื่นเช้ามาบิน flight เช้า กลับไป LA ซึ่งจะเป็น flight ที่แบบเอ่อเร็วที่สุดแล้วเราถึงเร็วที่สุดแล้วจริงๆเราต้องถึงประมาณสามทุ่ม
อืม อืม
สามทุ่มแต่อันนี้เราต้องไปถึง ประมาณเก้าโมงครึ่งของอีกวันหนึ่ง
อืม
ซึ่งพอไปถึงอีกเมืองหนึ่งเราไปถึงปุ๊บเราก็พยายามหาโรงแรม
อืม
แต่มันดันเป็นเมืองที่วันนั้นมันมีคอนเสิร์ตในเมืองนั้นพอดีโรงแรมเลยเต็มหมดทุกโรงแรมเลยโทรไปโรงแรมไหนเขาบอกโซเอาโซเอาโซเอา
อืม
เขาแบบผมก็เลยแบบจำเป็นจำใจต้องนอนสนามบิน ใช่คือนอนในสนามบินเลยเป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยคือแบบรู้สึกแบบเอาวะครั้งหนึ่งในชีวิตคือแบบ ตอนแรกมันก็รู้สึกแบบโอ๊ยดีนะเห็นคนแบบเดินผ่าน feel รู้สึกเหมือนเหมือนในหนังเลยอะว่าแบบเอ้ยเหมือนในหนังเรื่องเรื่องที่เขาติดอยู่ในสนามบินแล้วเราก็แบบโอเคก็คงนอนได้แหละอะไรแบบเนี้ยเราก็เราก็แบบกลัวว่ากระเป๋าเราจะหายด้วยอะไรแบบเนี้ยแต่พอแต่มันก็นอนไม่หลับนะมันเป็นอะไรที่แบบมันแปลกมากเลยเพราะว่าตอนหลังเที่ยงคืนไปมันจะไม่ค่อยมีคนเลย
อ่า อืม
แล้วมันก็จะแอร์มันก็จะเย็น มากๆแล้วมันทำให้เราแบบนอนไม่หลับผมแบบถึงเช้าเลยก็เลยแบบโอเคไม่หลับมันละอ่า
เออ
ก็เลยแล้วก็รอจนถึงประมาณเจ็ดโมงแล้วก็ขึ้นไฟล์ต่อแล้วค่อยไปหลับบนเครื่องเอา
ที่จริงเรากังวลไหมตอนที่แบบต้องนอนสนามบินคนเดียวแล้วก็แบบอย่างสัมภาระอะไรที่ต้องกองอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นดีกว่าตื่นเต้นว่าเราจะเจออะไรมันถึงเรียกได้ว่าเป็นการแบบอ่าผจญภัยเป็นการแบบ
อืม
สนุกกับตรงนั้นดีกว่าเหมือนแบบคิดว่าแบบโอเค คือทางสายการบินเขาก็บอกว่าอ้างว่าแบบเขาซ่อมบำรุงเครื่อง
อืม
เราก็คิดซะว่าโอเคมันเครื่องเขาอาจจะไม่พร้อมเกิดถ้าเราบินไปแล้วเป็นอะไรขึ้นมา มันจะแย่กว่านั้นอีก อย่างนี้ถือว่าแบบถือว่าเขาอาจจะแบบส่งสัญญาณเตือนให้เราก็ได้ว่าอย่าเพิ่งบินตอนนี้เลยโอเคอยู่ตรงนี้ดีกว่าอะไรแบบเนี้ยเหมือนเป็นการเดินทางด้วยเป็นประสบการณ์ด้วยครับผม
เต้ยรู้สึกนอยไหมแบบพอไปครั้งแรกก็เจอประสบการณ์แบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ประสบการณ์แปลกใหม่ดีกว่าเป็นประสบการณ์ที่ <coughs> หาไม่ได้
อืม
มีเรื่องเล่าอะไรแบบเนี้ยจะได้มีเรื่องเล่าอะไรแบบเนี้ยว่าเจออะไรบ้างอะไรแบบเนี้ย
อ่า
สนุกดี
พอเช้ามาบินต่อแล้วเป็นไงบ้างเต้ยพอไปถึง
เช้ามาบินต่อก็คือน็อกเลยคือขึ้นเครื่องได้คือก๊อกไปเลยหลับไปเลยครับผมใช่
เรียกว่าทริปนิยมเลยไหมคะ
<coughs> เรียกว่า ก็ก็ก็เหนื่อยใช้ได้แต่ก็สนุกดีครับเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้น้อยคนนะที่จะไปนอนสนามบินได้อย่างนั้นใช่นอนใน
เออ
gate เลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ทริปนี้เราไปอยู่กี่วันนะที่ LA
เอ่อประมาณสิบห้าวันครับใช่ผมเออมีไปนิวยอร์กด้วยนิวยอร์กประมาณห้าวันสี่วันใช่
ได้อะไรกลับมาบ้างครับ
โอ้ได้เยอะเลยครับได้ได้ ได้ได้ได้รู้ว่า ประเทศอีกฝั่งหนึ่งเขาพัฒนายังไงบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าการบริการอย่างเราอย่างผมเองก็เปิดร้านน้ำร้าน Cup and Co โฆษณาไปในตัวด้วยโอเค
อ่า
ร้าน Cup and Co นะเป็นร้านน้ำของผมแล้วก็ได้ไปเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวนี้เขามีการอ่า service ที่แบบ เวลาสั่งซื้อน้ำอย่างเงี้ยลูกค้าก็ต้องแบบไปกดซื้อเองจะไม่มีพนักงานให้แล้วอะไรแบบเนี้ยแล้วก็พนักงานจะอยู่แค่หลังร้านแล้วก็มาส่งเสิร์ฟให้แค่นั้น มันเป็นอะไรที่แบบแตกต่างจากจากจากทางฝั่งเรามากๆเหมือนประเทศเรากำลังพัฒนาเนาะประเทศนั้นเขาก็พัฒนาไปเรียบร้อยแล้วใช่
อ่า
ก็ได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง
ช้อป ช้อปปิ้งนะครับหมดตัวไหม
เอ่อส่วนใหญ่จะเป็นหนักเรื่องของกินมากกว่าครับผม
เออ
ผมก็ไปลองทานอะไรที่ไม่เคยกินอะไรแบบเนี้ยแบบเป็นต้นตำรับเขา Quesadilla อะไรอย่างเงี้ยอาหารเม็กซิกันอะไรแบบเนี้ยก็ไปลองดูแล้วก็เขาบอกว่า นิวยอร์กชีสเค้กอย่างเงี้ยก็ต้องไปกินก็อร่อยอร่อยจริงๆมีความเข้มข้นมากแล้วก็อ่าพิซซ่าพิซซ่าที่นิวยอร์กอร่อยมาก
เออ
ใช่
มีโอกาสไปเจอครอบครัวเพื่อนๆเมื่อกี้บอกเออเป็นไงบ้างกับครอบครัว
ใช่ครับใช่ไปเจอเพื่อนๆแล้วก็ไปเจอ ครอบครัวที่นู่นไปเจออ่าคุณย่าแล้วก็ไปเจอคุณน้าคุณคุณยายแล้วก็คุณน้าที่นู่นก็ดีครับผมไม่ได้เจอกันแบบ
อ่า กี่ปีแล้วก็เต้ย
สิบปีได้สิบปีเอ้ยตั้งแต่ผมแบบสิบสิบกว่าปีได้ครับใช่
เขาจำเต้ยได้ไหม
จำได้จำได้จำได้แต่ว่าแบบโอ้โหแบบไม่ได้เจอกันนานมากเลยแบบอุ้ยเวลาผ่านไปเร็วเนาะตอนเด็กๆผมยังแบบมองเขาแบบอุ้ย
เออ เออ
น้าตัวสูงจังเลยอยากตัวสูงเท่าน้าอะไรแบบเนี้ยแล้วก็แบบตอนนี้ตัวสูงกว่าน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่เขารู้ใช่ไหมเราเป็นซุปเปอร์ซุปซุปตาร์ที่บ้านเรา
เออไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นครับผมแต่เขาก็รู้ว่าเราทำอาชีพอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ อ่าฮะที่ถามให้ฮะว่าการทำงานในวงการหรืออะไรเป็นยังไง
เออเขาเขาก็คอยติดตามดูอยู่แต่เขาก็ เหมือนเหมือนเขาเป็นนักข่าวเอ่อทำงานเบื้องหลังอยู่ ซี เอ็น เอ็น ด้วยเขาก็พอพอพอรู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า กลับมาแล้วก็
กลับมาก็ลุยงานต่อเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีงาน
อ่าน่าจะทำงานอะไร นะฮะ
ที่จะไปเจอกับ อ่ะ
อ่าพี่แจ็คเขาก็มาเหมือนกันเพราะเรากลับมาพี่แจ็คเขาก็มาเลยเออ
ใช่ ใช่เราก็อยากจะไปเจอพี่แจ็คเราก็เลยใครติดต่องานมาไปกับพี่แจ็คเราก็ไปด้วยเลยไม่ปฏิเสธค่าตัวเลยว่าเท่าไหร่เออ
เออ <laughs> เออครั้งนี้เป็นไงเตรียมเตรียมตัวขนาดไหนเผื่อมีโอกาสได้เจอเขา
โอ้โหก็ก็เตรียมตัวคิดคำพูดรอแล้วว่าจะไปพูดอะไรกับเขาบ้าง
เออ
เออ
จริงๆเรา
ไม่ไม่เป็นแม่เลยแม่
<laughs> จริงเราเป็นแฟนพันธุ์แท้อย่างเหนียวแน่นมาตลอดเลยใช่
ใช่ใช่เราตอนนี้ก็เหลือแค่น้องแบมแบมเนาะเห็นน้องแบมแบมบอกว่าจะมีอ่าคอน คอนเดี่ยวแล้วเร็วๆนี้เราก็ต้องไปดูน้องแบมแบมให้ได้แล้วก็เหลือเอ่อยุกยอมยังไม่ได้ดูอ่ะเหลือสองคน
เดียวใช่ เออเออ อืม
เตรียม
ใช่
เตรียมเก็บเงินกดบัตรเลยไหมคะพี่เต้ย
เออตังค์อะมีอยู่แล้วแต่ว่าจะเร็วพอหรือเปล่าเท่านั้นแหละเออ
เตรียมพร้อมเลยไหมคะใช้คอมหลายคอมอะไรตัวเลยไหม
โอ้ยยากมากเลย
เออ
ยากมากจริงๆผมทำแบบหลายช่องทางมากไม่ว่าจะเป็นน้องอะไรแบบเนี้ยเพื่อนน้องคนรู้จักน้องก็ช่วยผู้จัดการก็ช่วยผมเองก็ว่างก็เปิดเอ่ออินเทอร์เน็ตที่บ้านกลางคอมแล้วก็มือถืออีกโอ้โห คนที่ได้บัตรหน้าหน้านี้สุดยอดมากๆจริงๆผมไปดู หน้าตาคนที่ได้บัตรด้านหน้าคือแบบโอ้โหพี่สุดยอดมากพี่พี่กดได้ยังไงอะไรแบบเนี้ยเอออืม
เรามีไปขอไปไปขอเทคนิคในการกดเข้ามาบ้างไหมคะพี่เต้ย
บางคนก็บอกซื้อเลย
เออคือต้อง
<laughs> ใช้อำนาจเงินเลยอย่างเงี้ยเออเราก็อยากได้อยู่แต่ว่ามันสูงมาก
เออ ไม่งั้นทำไมเราถึงแบบเออต้องแบบขนาดนั้นแบบว่าเอ้ยมันแบบว่าจะต้องทำให้ได้ในชีวิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจะต้อง
เอ้ยเหมือนแบบเป็นประสบการณ์นะผมว่าการไปดูคอนเสิร์ตไม่ได้แค่สนุกอย่างเดียวมันสามารถทำให้เราแบบเรียนรู้ได้ด้วยว่า
อืม
ความเก่งของศิลปินที่เราไปดูอ่ะเขาคุมคนดูอยู่แค่ไหนเราสามารถเก็บประสบการณ์นั้นมาใช้กับเราได้เผื่อวันหนึ่งเราจะมี meeting กับแฟนคลับแฟนคลับจะได้แบบเออสนุกไปด้วยแล้วก็ enjoy ไปกับเราด้วย อืม
เย้ ไม่มีอะไร